ต่อไปท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับที่ได้เกียรติมามอบเหรียญและเกียรติบัตรให้แก่นักกีฬา ชนะที่สามสมิตาพรยิ่งอำเภอนาหม่องสถิติ วันนี้วรนารีเฉลิมน่าจะได้ กำลังใจเชียร์เป็นพิเศษนะครับเมื่อวานก็มีลูกๆนักเรียนนะครับมาเชียร์ที่ขอบสนามจนกระทั่งสนามปิดนะครับ และในวันนี้เองนะครับก็มีท่านผู้อำนวยการอนันต์พุทธเกตนะครับท่านผู้อำนวยการ มาดูกันว่าในสามลำดับนี้นะครับจะสามารถแซงกันได้หรือเปล่านะครับ
ลักษณ์คงศรี เหรียญรางวัลแก่นักกีฬา ของ
กิจกรรมพิเศษบริษัทหาทิพย์จำกัดมหาชนและ หกสิบหก รายการที่ สองศูนย์สี่ทับสอง วิ่งระดม
ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน
ตอนนี้ท่านประธานในพิธีปิด
ตามที่การกีฬาของจังหวัดสงขลา ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์กีฬาชิงแชมป์จังหวัดสงขลาโครงการพัฒนาเมืองกีฬาซึ่งเป็นตัวแทนในนามนักกีฬาตัวแทนจังหวัดที่ใกล้จะถึงนี้นะคะในการ
ก็เป็นการตอบโจทย์การเล่นกีฬานะครับที่ทุกช่วงวัยสามารถเล่นได้ และรางวัลคะแนนรวมประเภทนักศึกษาชายหญิง เดี๋ยวนักกีฬาเมื่อรับถ้วยเสร็จแล้วนะครับรอถ่ายรูปร่วมกันเชิญตัวแทนเลยนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเชิญพิสนยบุตร เรียน เป็นภาพเป็นความอุ่นนะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการอนันต์พุทธเกณฑ์นะครับจากโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัด นักกีฬายอดเยี่ยมฝ่ายหญิงได้แก่
ท่านนายอำเภอเมืองสงขลาท่านหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการจัดการแข่งขันและทีมงานทุกฝ่ายการ ท้ายที่สุดนี้ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่าน
มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลานะคะ
เราสามคน